สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมได้เห็นสถานที่แบบนี้เป็นบันไดยาวๆแบบนี้แล้วก็จะมีพญานาคอยู่ด้านหน้าแบบนี้นะคะ ก็คงจะพอคุ้นตากันอยู่บ้างค่ะ เพราะว่าที่สถานที่แห่งนี้นะคะ นั่นก็คือวัดพระพุทธฉายจังหวัดสระบุรีค่ะ ซึ่งครั้งหนึ่งนะคะ ในรายการสุวรรณภูมิโฟกัส ดาวกับพี่ฟ้าเคยพาคุณผู้ชมมาแล้วนะคะ แต่กลับมาที่วัดนี้ครั้งนี้นะคะ เรียกว่ากลับมาแบบเจาะลึกยิ่งกว่าเดิมนะคะ เราจะมาฟังเรื่องราวของงานประเพณีประจำปีที่เรียกว่าเป็นงานขึ้นชื่อประจำจังหวัดสระบุรีของที่วัดนี้นะคะ นั่นก็คือการเวียนเทียนขึ้นเขาในวันมาฆบูชา แล้วก็การแห่ผ้าแดงขึ้นเขาไปห่มมณฑปที่ประดิษฐานรอยพระพุทธบาทค่ะ สำหรับงานเทศกาลนี้นะคะ ชื่องานเทศกาลแสงเทียนแห่งศรัทธา น้อมถวายผ้าพระพุทธฉายค่ะ ก็คือการเวียนเทียนรอบเขาปัทวี อันเป็นที่ประดิษฐานพระพุทธฉาย หรือเงาพระพุทธเจ้า และรอยพระพุทธบาทเบื้องขวาของพระพุทธเจ้า ที่ถูกค้นพบในแผ่นดินสมเด็จพระเจ้าทรงธรรมค่ะ เทศกาลนี้เป็นการแสดงความเคารพและศรัทธาต่อพระรัตนตรัยในวันมาฆบูชาค่ะสำหรับเทศกาลแสงเทียนแห่งศรัทธา น้อมถวายผ้าพระพุทธฉายในปีพ.ศ. 2568 นี้ ในวันที่ 12 กุมภาพันธ์ จะมีการแห่เสลี่ยงเทียนของชาวสระบุรีอย่างยิ่งใหญ่ และก็ร่วมกันเวียนเทียนรอบเขาปัทวี ส่วนวันที่ 13 กุมภาพันธ์ ก็จะเป็นการแห่ผ้าแดงขึ้นเขา ไปห่มมณฑปรอยพระพุทธบาทเบื้องขวา เทศกาลนี้เป็นอีกหนึ่งเทศกาลสำคัญในวันมาฆบูชา ที่ดาวขอบอกเลยนะคะว่าไม่สมควรพลาดทีเดียวค่ะ และพบกันในงานวันที่ 12 และ 13 กุมภาพันธ์นี้นะคะ สวัสดีค่ะ